ส่งของ ห้ากล่องครับ เตรียมมาละเรียบร้อย ก็ปริ้นมาสี่กล่องอีกหนึ่งกล่องเดี๋ยวไปสแกนที่หน้าร้านนะ จริงๆวันนี้มีส่งออนไลน์ด้วยนะ หลายกล่องอยู่เลยจำไม่ได้ เพราะว่าส่งแต่เมื่อคืนละทยอยส่งเมื่อเช้าน่า น่าจะส่งไปสามออเดอร์เมื่อคืนน่าจะอีกสองอะไรอย่างเงี้ย อ่ะไปไปดูกัน ก็ตอนนี้ก็สามโมงกว่าๆแล้วนะ จะสี่โมงละแต่ว่าก็ไม่ได้ใกล้สี่โมงมากคิดว่าคนน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวส่งเสร็จเราก็จะไป เดินออกกำลังกายซะหน่อย แต่วันนี้ออกสายนิดนึงนะไม่แน่ใจว่าจะ มีที่ว่างไหม เดี๋ยวรอให้เขาไปก่อน อืม ตรงนี้มันเป็นทางแคบนะมันต้องสลับกันไป เพราะว่ามีรถจอด ส่วนหนึ่งก็คือมาจอดส่งของเนี่ยแหละ เจ แอน ที ตรงเนี้ย อีกส่วนหนึ่งก็ เป็นใครก็ไม่รู้อ่ะคือแบบจอดค้างไว้อ่ะอืม ก็เปิดไฟแล้วอ่ะพี่ต้องดูนิดนึง นะ อ่าโอเค หืม อ่ะมือถืออยู่ไหนล่ะเดี๋ยวหามือถือก่อน เออมือถืออยู่นี่ คือต้องใช้มือถือสแกนโค้ดด้วยอ่ะ ไป ตรงนี้ต้องข้ามถนนระวังนิดนึงรถเยอะ
มันไง มันม่วงมันม่วงมันม่วง
ขอสแกนกล่องหนึ่ง
ไม่มีมีสองสี สองสองสีพี่ ม่วงนี่ก็เดี๋ยวพี่ลองกินม่วงดูม่วงอร่อย
ที่เหลือฝากเลยเนาะ ครับ
อืม ได้
ขอบคุณครับ
ได้ อยากพี่เดี๋ยวได้สีเลย
เรียบร้อย คือตรงนี้ออกมาต้องระวัง ถ้าทะเลอร์ทะล่าออกมานี่โดนรถชนได้เลยนะ โอเคเสร็จแล้วครับไป